คนรุ่นใหม่นะคะมาร่วมกับเรา คือเวทีสุดท้ายเนี่ยค่ะเป็นประจักษ์พยานเลยว่าจุดเริ่มต้นของการสร้างความรู้นะคะในแนว สตรีนิยม trans และ queer หรือว่าการเขียนใหม่ที่ชายขอบเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่กลับไป connect ใหม่กับ ประสบการณ์หรือว่า genealogy ที่ขาดหายไปอะค่ะของครอบครัว ซึ่งทั้ง 5 คนนี้แบบชัดเจนมากนะคะที่นำเสนอประเด็นนี้ แล้วก็ดีใจในฐานะคนที่สอน เพราะว่าสอนวิธีวิทยาก็ได้เรียนรู้วิธีวิทยาใหม่ๆนะคะ จริงๆสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ย ชวนสนทนาได้เลยกับงานวิจัยของนักทฤษฎีBlack Feminist ที่สำคัญมากนะคะ ชื่อ Jennifer Nash ถ้าใครเป็นแฟนเรื่อง intersectionality ก็จะพบว่าสาย critical intersectionality เนี่ย ก็ได้พูดถึงประเด็นที่ความจำกัดของแนวคิดทฤษฎีที่มันเกินกรอบทั้งหลายอะค่ะ แล้วก็เล่มนี้ล่าสุดเลยชื่อ How to Write Now เนี่ยเป็นการสนทนากับชุดประสบการณ์ที่ผู้เขียนเองเนี่ยกำลังมีแม่ที่เป็น dementia ก็คือความทรงจำของแม่กำลังจะหายไปละ ตัวเองก็ ขนาดเป็นนักวิชาการสตรีนิยมเนี่ยจะ capture ไอ้ประสบการณ์หรือว่า moment ของการขาดหายได้ยังไงนะคะ ซึ่งทั้ง 5 paper เนี่ยพยายามที่จะทำเรื่องนี้ ซึ่งแบบม่วนจอยมากนะ ตั้งแต่เช้าแล้วได้ฟังทั้งคำเมืองอีสานอะไรอย่างเงี้ย คือการ decolonize center ผ่านภาษาเนี่ยเราพูดกันมาตลอด แล้วก็ปรัชญาของเอเกรด้วยดีใจมากที่ได้ฟังทั้งคำเมือง แล้วก็อีสานนะคะ แล้วก็ยิ่งดีใจเข้าไปอีกว่าเรามีนักวิชาการหรือคนรุ่นใหม่ๆที่แบบสร้างมุมมองที่พยายามเชื่อมต่อ แล้วก็พูดจากจุดยืนแล้วก็ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ ในแง่ของการนำเสนอก็เรียกว่าครบเครื่องมากเลยนะคะ <laughs> ตั้งแต่การกลับไปสาวหาประวัติศาสตร์ครอบครัวเนอะบอกเล่าเนอะการกลับไปเดินตามรอยหรือว่าหาพื้นที่นะคะของอาม่าเองความเป็นจีนความเป็นไทยนะคะ หรือว่า สืบค้นผ่านอะไรนะหมอลำใช่ไหมคะเพลงหมอลำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ฟาลัมก็นำเสนอความเป็น queer ทั้งของคุณแม่ ซึ่งประเด็นการ adopt ก็ยังพูดกันน้อยในสังคมไทย หรือว่าฟ้าใสเองเนี่ยนะคะ touch ประเด็นที่สำคัญมากๆ ที่แบบชวนเราคิดต่อว่าทาง disability เองหรือว่าความที่ชาตินิยมพยายามจะเคลมข้าวมันไก่แต่กลับปล่อยปละละเลยให้คนจำนวนมากที่จะต้องแบกรับต้นทุนของชีวิต แล้วก็พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะที่ อาจารย์ รับขวัญพูดเมื่อกี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยากจะขอปิดเวทีวิชาการของเราในวันนี้นะคะ ตั้งแต่